ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่หน้าเตาอีกครั้งนะครับ อานัยกันตึมอารมณ์ดีนะครับ กับเป็นพ่อครัวอีกแล้วนะฮะ คุณชาคริตครับ เมนูนี้นะครับ ก็ถ้าใครเป็นชาวต่างจังหวัด น้ำลายก็คงจะไหล เมนูนี้นะครับ มีชื่อว่าปลาแขยง ใส่ใบอะไรวะ ใบอ่อมนะฮะ ผักขะแยงนะ ปลาหรือปลากดเนี่ย มันขยาย มันกลายพันธุ์นะฮะ เป็นปลาแขยง ปลาแขยงใส่ผักขะแยง ฟีเจอริ่งกับมดแดงนะฮะ <laughs> นี่ไม่ต้องใส่แบบบ้านๆนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องครัวของเรานะครับ ต่อไปทีเด็ดพระเอกของมันก็คือนี่นะครับ นี่คือผักขะแยง หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดตะนา สรุปแล้วปลาเปื่อยหมดแล้ว ยังไม่ได้ใส่เลย มัวแต่ถ่ายคลิปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วจะให้ชมว่ามันสวยงามแค่ไหนครับ ต้มปลาแขยง ใส่ใบขะแยง ฟีเจอริ่งมดแดง <laughs> โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็พร้อมกับน้ำพริกกะปิครับ เจียวไข่ชะอม รอดูครับ อย่าน้ำลายสอเรา